และวันนี้นะคะครูก็มีเคล็ดลับทั้งหมด สี่ วิธีนะคะ ที่จะสามารถที่จะเชื่อมโยงคนทั่วโลกเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ข้อแรกนะคะ บ่อยครั้งนะคะที่คนเรานะคะประเมินการสัมผัสความจริงใจ หรือการสื่อสารแบบการฟังนะคะ การกระทำเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ คุณจะต้องให้ความสนใจเพื่อที่จะเชื่อมโยงคนข้างนอกในชีวิตของคุณนะคะลีโอบุสคาเลียนะคะ ชาวอเมริกันได้กล่าวไว้นะคะ ก็คือสิ่งสำคัญก็คือดวงตาค่ะดวงตานะคะเป็นหน้าต่างแรกแห่งการสัมผัสเลย เพราะว่าดวงตานะคะคือด่านแรกของความจริงใจค่ะ มันสื่อไปถึงวิญญาณของคุณเลยนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณตอนนั้นเป็นเช่นไร ไม่ว่าคุณจะรู้สึกมีความสุขหรือจริงใจหรือว่าเศร้าใจนะคะ ดวงตาของคุณก็จะสื่อความหมายได้อย่างชัดเจน ลองยกตัวอย่างดู ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะบอกรักใครโดยที่คุณไม่อยากที่จะบอกรักเขาจะทำอย่างไร สายตาของคุณมันฟ้องค่ะและนั่นนะคะเขาถึงให้ความหมายของการสบตาเป็นสิ่งแรกและเป็นสิ่งสำคัญด่านแรกนะคะของการที่จะ connect กับคน และข้อที่สองนะคะแม่ชีเทเรซ่านะคะได้กล่าวเอาไว้ว่าสิ่งสำคัญแล้วก็การสื่อสารแบบง่ายแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ก็คือการยิ้มรับค่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าการยิ้มรับเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ทุกคนเลยค่ะ นอกจากดวงตาที่มีความจริงใจแล้ว และถ้ามีรอยยิ้มที่จริงใจอีกด้วยนะคะ จะทำให้คุณนะคะสามารถสื่อสาร connect ได้กับทุกๆคนบนโลกนี้เลยนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะ เดล เคนเนกี้นะคะ เป็นนักเขียนและก็นักพัฒนาความสัมพันธ์ของชาวอเมริกันได้กล่าวไว้ว่า การที่คุณสามารถที่จะเอ่ยชื่อของคนฝั่งตรงข้ามได้ มันคือสัญญาณการทักทายที่เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ไพเราะอ่อนหวานสำหรับเขามาก และนั่นแหละค่ะก็คือการทักทายที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ การที่คุณจำชื่อของเขาได้ เวลาที่คุณทักทายเขา สมมุติว่าเกิดคุณไม่ได้เจอเขามาตั้งสิบปี แต่คุณจำชื่อเขาได้ สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ทำให้คนฝั่งตรงข้ามประทับใจอย่างยิ่ง และถ้าเกิดคุณเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการจำชื่อของเขานะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะ connect กับเขาได้ง่ายเข้าไปอีกค่ะ และต่อไปข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ การสัมผัสมาก่อนการมองเห็น และเป็นสิ่งแรกและเป็นสิ่งสุดท้าย มันบอกความจริงใจเสมอค่ะ มาร์กาเร็ต แอตวูด นักเขียนชาวแคนาดาได้กล่าวไว้ค่ะ เขาบอกว่าการที่คนเรานะคะได้สัมผัสเป็นกายธรรมชาติ การที่คุณทักทายเขาอย่างชาวตะวันตกนะคะ มีการทักทายกันโดยการที่จับมือหรือว่ากอดหรือว่าจูบกันนะคะ มันก็คือการแสดงความจริงใจอย่างหนึ่ง การที่คุณมีระยะห่างในการทักทายกัน บางทีมันอาจจะมีกำแพงอะไรบางอย่างกั้นอยู่ การที่คุณสัมผัสร่างกายเขาเบาๆ อาทิเช่นนะคะ แตะบ่าหรือว่าแตะไหล่หรือว่าแตะตัวเขาเบาๆ จะทำให้เขากับคุณนะคะทำลายกำแพงอะไรบางอย่าง และนี่แหละค่ะคือเรียกว่าการสัมผัสกายนะคะ และนี่นะคะก็คือสี่เคล็ดลับนะคะที่คุณสามารถที่จะเชื่อมโยงกับคนได้ทั่วโลกเลยนะคะ และครูนะคะจะสรุปง่ายๆเลยนะคะ ข้อแรกคือสบตา เพราะดวงตาเป็นจิตวิญญาณอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นสิ่งแรกที่เขาจะสัมผัสคุณได้ สอง คือรอยยิ้มนะคะ สาม คือคำทักทาย และสี่นะคะคือการสัมผัส แล้วสี่ข้อนี้นะคะ จะทำให้คุณสามารถที่จะ connect ทุกคนได้ทั่วโลกเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ความจริงใจก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ